วันนี้ตาจะลาบปลาดุกจ้า จะเลาะเอาเนื้อออกก่อนนะจ๊ะทุกคน เมนูบ้านๆ ทำง่ายๆ สไตล์ยายเฟื่อง สับจ้ะสับสับ สองตัวนี่ก็ อิ่ม สองคนตายาย จะทำการลาบเลยนะทุกคนใส่น้ำมะขามเปียก
ปลา
น้ำปลาจ้า ผงชูรส อ่ะขยำ ขยำให้เข้าก่อนนะคะทุกคน
พริกป่น
ใส่พริกป่นไปแล้วนะจ๊ะ ขั้นตอนต่อไป ข้าวคั่ว ข้าวคั่วยายคั่วเอง อ่า ไม่พอใจเทเลยจ้า ใส่ผักลงไป เอ้ย ต้นหอม ขยำ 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 เสร็จแล้วจ้ะทุกคน อ่ะซิมเบิง อืม
เอาตัวกาดหอม
นี่จ้า ลาบปลาดุกของเรา อันนี้ลาบไก่ทุกคน อันนี้ ปลาเกลือ อาหารเย็นเราจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ